สวัสดีค่ะ กลุ่มรุ่นที่สองกลุ่มที่เจ็ดนะคะ เลือกทำในหัวเอ่อเลือกเลือกทำ ในเรื่องเกี่ยวกับการจัดระเบียบหาบเร่แผงลอย ซึ่งเป็นปัญหาที่อยู่คู่กับกรุงเทพมหานครมานาน และเป็นปัญหาที่ค่อนข้างแก้ไขยาก แต่ที่จะมาเสนอในวันนี้ก็เพื่อเป็นการเสนอแนะความคิดเห็นนะคะ กลุ่มสองประกอบด้วยสมาชิกทั้งหมดห้าท่านนะคะ เป็นตำแหน่งนิติกร ตำแหน่งนักประชาสัมพันธ์ และก็นักทรัพยากรบุคคลนะคะ พอดีมีคลิป สั้นนิดนึงนะคะ พอดีว่าได้ออกไป สำรวจ ปัญหา บนทางเท้านะคะ คลิปสั้นประมาณสองนาทีนะคะ ไม่ถึงสองนาที นะคะ จะเป็นจะเป็นเฉพาะข้อมูลเกี่ยวกับปัญหา ส่วนแนวทางการแก้ไขปัญหาจะเป็นการเสนอแนะนะคะ อย่างอย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าผู้ค้าหาบเร่แผงลอยอยู่คู่กับกรุงเทพมหานครมานานกว่า ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีนะคะ ไม่ว่าผู้ค้าหาบเร่แผงลอยนั้นจะเป็นผู้ค้าในจุดผ่อนผัน หรือเป็นผู้ค้านอกจุดผ่อนผัน ซึ่งขึ้นอยู่กับนโยบายของผู้บริหารกรุงเทพมหานครที่เข้ามาบริหารจัดการ ปัญหานี้นะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้ จำนวนผู้ค้าหาบเร่แผงลอยที่ อยู่นอกจุดผ่อนผันได้ลดลงแล้ว เพราะว่ามีนโยบายของท่านผู้ว่านะคะในการจัดทำเรื่อง Hawker Center ที่หาแหล่งทำการค้าให้ผู้ค้า ไปทำการค้าในจุดใหม่ที่ไม่ใช่บนทางเท้านะคะ อาจจะเป็นพื้นที่ในเอกชนหรือเป็นตลาดที่ ที่ให้ความช่วยเหลือนะคะ แต่มองว่าหาก Hawker Hawker Center และผู้ค้าที่มีการทำการค้าอยู่แล้ว ไม่ยินยอมไป จะทำยังไงนะคะ เพราะว่าตอนนี้ไม่ไม่ว่าเราจะออกไปกวดขันหรือจัดระเบียบ เดี๋ยวให้ดูก่อนแป๊บหนึ่งค่ะ
รุ่นสองกลุ่มที่เจ็ดขอนำเสนอโครงการเรื่องหาบเร่ไปต่อหรือพอแค่นี้ ปัญหาหาบเร่แผงลอยหรือการค้าขายบนทางเท้า เป็นประเด็นที่มีการถกเถียงกันมาทุกยุคทุกสมัย มีทั้งกลุ่มประชาชนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยที่ให้มีผู้ค้าหาบเร่แผงลอยบนทางเท้า เนื่องจากเป็นการนำพื้นที่ทางเท้าสาธารณะมาใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ ทำให้กีดขวางทางเดินของประชาชน ประชาชนไม่ได้รับความสะดวก และยังส่งผลต่อทัศนียภาพของเมือง ที่ทำให้เมืองไม่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย สร้างปัญหาขยะมูลฝอย ทางเดินเท้าไม่สะอาด เป็นหลุมเป็นบ่อ แต่อีกมุมหนึ่งผู้ค้าหาบเร่แผงลอย ถือเป็นกลุ่มที่มีคุณค่า ในกรุงเทพมหานครอย่างยิ่ง เนื่องจากช่วยในการลดค่าครองชีพ ค่าอาหาร สร้างความมั่นคงทางอาหาร ช่วยผู้ผลิตฐานรากและเกษตรกร ตลอดจนเศรษฐกิจนอกระบบอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง อีกทั้งยังช่วยเป็นหูเป็นตาให้กับคนเมือง ช่วยลดปัญหาการว่างงานทั้งในสภาวะปกติ หรือในช่วงโควิด สิบเก้า แต่ในทุกวันนี้ผู้ค้าหาบเร่แผงลอยกำลังเผชิญกับเรื่องพื้นที่ทำการค้าไม่เพียงพอ หรือข้อจำกัดในเรื่องกฎหมาย และข้อพิพาทกับหน่วยงานของรัฐโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่เทศกิจ แม้ว่าจริงๆแล้วถนนหรือทางเท้าเป็นพื้นที่สาธารณะที่มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนสามารถใช้ในการเดินสัญจร แต่ในอีกแง่หนึ่งถนนหรือทางเท้าควรต้องเป็นพื้นที่สาธารณะที่เอื้อประโยชน์ให้กับประชาชน หรือผู้ค้าหาบเร่แผงลอยที่ต้องการตั้งหลักให้สามารถเริ่มขายของได้ หรือเป็นผู้ค้าที่มีรายได้น้อย ไม่มีเงินทุนเพียงพอที่จะเข้าไปทำการค้าในพื้นที่ของเอกชน เมื่อผู้ค้ารายเดิมสามารถสร้างกำไรและมีรายได้สูงขึ้น ก็ควรที่จะต้องขยับขยายไปขายในพื้นที่อื่นๆ
ค่ะ ในที่นำเสนอเป็นส่วนของสภาพปัญหานะคะ ว่าผู้ค้าหาบเร่แผงลอย มีอยู่แล้วกับกรุงเทพมหานคร แนวทางการแก้ไขปัญหาที่ตั้งหัวข้อว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ ก็เสนอเป็นสองทางเลือกนะคะ ทางเลือกที่หนึ่งก็คือพอแค่นี้ผู้ค้าไม่ควรเพิ่มจำนวนแล้วนะคะ ก็คือต้องมีการกวดขันจัดระเบียบและใช้มาตรการบังคับนะคะ เคลื่อนย้ายผู้ค้าไม่ให้มีผู้ค้าทำการค้า นอกจุดผ่อนผันที่ไม่ได้รับอนุญาตและไม่ใช่ผู้ค้าที่ได้รับอนุญาตตามกฎหมายนะคะ โดยมีการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนและผู้ค้าได้ทราบถึงข้อมูลว่าบริเวณใดเป็นจุดผ่อนผันบ้าง บริเวณใดเป็นจุดที่อนุญาตให้ มีรถจอด รถจักรยานยนต์วินรถจักรยานยนต์จอดได้บ้างนะคะ โดย ใช้ข้อมูลที่มีอยู่แล้วให้นักประชาสัมพันธ์ของเขตนะคะ ไปเพิ่มข้อมูลไว้ในกล่อง pop-up หรือในเว็บไซต์กลางของกรุงเทพมหานคร หรือเว็บไซต์ของสำนักงานเขตนะคะ และเชื่อมโยงฐานข้อมูลทะเบียนผู้ค้าที่มีอยู่แล้วที่ทางสำนักเทศกิจและเขตได้จัดทำไว้แล้ว โดยให้ประชาชนสามารถ ตรวจสอบได้ ผู้ค้าสามารถเข้าดูได้ หากเป็นผู้ค้า ที่ไม่ได้รับอนุญาตในจุดที่มีการแสดงไว้ใน pop-up ก็สามารถแจ้งข้อมูลเข้ามายัง สำนักงานเขตเพื่อออกไปดำเนินการกับผู้ค้าที่ฝ่าฝืนนะคะ อันนี้คือการลดจำนวนผู้ค้า ไม่ให้มีแล้วนะคะ แล้วก็อีกทางเลือกหนึ่งก็คือ จะไปต่อ จะไปต่อก็คือจะมุ่งเน้นในผู้ค้าที่ ที่ไม่ได้รับอนุญาต คือจุดนอกจุดผ่อนผันที่ยังมีผู้ค้าทำการค้าอยู่ ซึ่งเป็นกลุ่มผู้ค้าที่หลบๆซ่อนๆ โผล่มา โผล่มาขายบางช่วงเวลา จริงๆแล้วเราอยากจะได้กลุ่มผู้ค้าพวกนี้เป็นเครือข่าย และมีส่วนร่วมกับกรุงเทพมหานคร เหมือนสร้างจิตสำนึกว่ากรุงเทพมหานครคือบ้านของเขานะ เขาจะต้องช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดบนทางเท้า ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชน หรือกีดขวางทางเท้า เอ่อเหมือนลักษณะเป็นจิตอาสา แต่ว่าเขาจะต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขว่า คุณกระทำความผิดบนกฎ บนทางเท้าฝ่าฝืนกฎหมาย คุณจะต้อง ชำระค่าปรับ ก็คือเป็นผู้ค้าที่ กระทำผิดกฎหมายอยู่แล้วนะคะ สร้างการมีส่วนร่วมโดยให้เขามาเป็นจิตอาสา อาจจะ งบประมาณไม่ต้องใช้นะคะ ถ้าเป็นเป็นสิ่งที่จะต้องซื้อในการให้มี ลักษณะเดียวกัน จะเป็นผ้ากันเปื้อนหรือเป็นหมวกที่ผู้ค้าเขาจะต้อง ออกค่าใช้จ่ายด้วยตัวเองนะคะ ถ้าหากมีการดำเนินการนะคะ สามารถทดลองและวัดผลได้เลยเนี่ย ภายในสามเดือน นะคะ ถ้าหากไม่ไม่เป็นประโยชน์กับกรุงเทพมหานคร ไม่มีผลการดำเนินการที่ดีขึ้น ก็ยกเลิกและกลับไปใช้มาตรการการจัดระเบียบไม่ให้มีผู้ค้าในจุดนั้นอีกต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวนะ โทษ อันนี้ไม่เข้าใจเอง ก่อนก่อนจะไปถามคอมเมนต์ เชื่อว่ากรรมการหลายท่านอยู่ในสภาพเดียวกับอาจารย์ อ่า เนี่ย อย่างน้อยรองปลัดงงคนได้แล้ว เอ่อ ยังไงนะ ตกลงกลุ่มที่คุณจะจัดการคือกลุ่มที่ค้าอยู่ในพื้นที่ไม่ผ่อนผันใช่ไหม แล้วคุณจะทำให้เขาค้าได้เนื่องจากสวมเอี้ยมอาสาเรา ยังไงนะอีกทีสิ ใช่ อย่างนี้เลย คือเขาจะสามารถอยู่ในจุดไม่ผ่อนผันได้ เพียงแต่เขาหนึ่งต้องมาเป็นอาสาของเรา สองเขาต้องอยู่ในจุดผ่อนผัน จุดไม่ผ่อนผันด้วยระเบียบวินัยของเราอย่างเคร่งครัดไปเรื่อยๆ อย่างนี้ป่ะ อ่ะ อันนี้อาจารย์เข้าใจถูกไหม อ่า
ค่ะ คือเป็นการให้ให้โอกาสผู้ค้าที่มีรายได้น้อย หรือเป็นผู้ค้าที่เริ่มต้น ถ้าหากเหมือนเขาขายได้ เหมือนมีเงินทุนแล้วก็ควรที่จะย้ายออกไป แต่ว่าระหว่างนี้จะจัดการกับคนกลุ่มนี้ยังไง ในเมื่อเขาไม่มี ในเมื่อเขาไม่ไป ค่ะ
ทั้งสี่เขตมีพื้นที่ดังกล่าวนี้ที่จะ ไม่รบกวนคนเดินถนน แล้วให้มีกลุ่มนี้ไปอยู่ในพื้นที่ไม่ผ่อนผันอันเป็นทางเท้าของทั้งสี่เขตอยู่ใช่ไหม
พื้นที่ของยกตัวอย่างเขตภาษีเจริญนะคะ ทางเท้าจะกว้างประมาณ หกถึงแปด เมตร ตรงถนนเพชรเกษมนะคะ ซึ่งเพียงพอที่จะจัดให้ผู้ค้ากลุ่มนี้สามารถทำการค้าได้ ก็ต้องไม่ไม่เป็นจุดที่แคบเกินไปที่ประชาชน เดินไม่ได้ค่ะ
ครับขออนุญาตหน่อย <coughs> พอดี ผมว่าผมเป็นเทศกิจมา ยี่สิบเอ็ด ปีนะฮะ พอว่าจะ จริงๆเนี่ย หาบเร่แผงลอยไม่ใช่ปัญหา ปัญหาคือหาบเร่แผงลอยนั้นเกะกะกีดขวางกับไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย ถ้าคุณแก้สองอย่างนี้ได้เนี่ยเขาไม่ได้เป็นปัญหา มันมีหลายอย่างที่เคยมีแนวคิดนะฮะว่าทำไมเทศกิจต้องมายุ่งกับเรื่องนี้ตลอด เพราะว่ามันมันต่อเนื่องมาจากตำรวจ ตั้งแต่เมื่อก่อนเป็นตำรวจเทศกิจมันต่อเนื่องมา จริงๆเราไม่ต้องไปทำเรื่องนี้ เรื่องนี้ให้เป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อม ซึ่งเขามีใบอนุญาต ทำให้ถูกต้อง หรือ คิดในเรื่องสัมปทาน ทำไมตลาดนัดมีผู้จัดตลาดนัด สามารถจัดตลาดนัดได้อย่างดี นะฮะแล้วก็ผู้ค้าฟัง เขา ใครไม่ทำตามเขาก็ไม่ให้ขาย เป็นความสัมพันธ์ทางแพ่งไป ถ้ากรุงเทพมหานครเนี่ยสามารถหรืออาจจะทำแก้ระเบียบอาจจะมีข้อบัญญัติอะไรเนี่ยให้ ให้ผู้ค้าเนี่ยเป็นสัมปทานโดยให้มีคนมารับสัมปทานไปจัดตลาดไปจัดเหมือนค่าตลาดนัด ตัวเนี้ย แล้วก็ทำให้มันถูกต้องตามกฎหมายก็คือเสียค่าธรรมเนียมด้วยนะครับปีละห้าร้อยบาทเนี่ย ต้องทำงานเลย นะเขาก็จะดูของเขาไปผมก็แนวคิดที่ผมพยายามเสนอมาก็ยังไม่มีใครเอาสักสักคนนะฮะ ลองผมว่าลองไปคิดดูเมื่อเมื่อก่อนนะมีการเก็บค่าบริการ ล้างทางเท้าจำได้ไหมเป็นข้อบัญญัติเรื่องค่าบริการนะตารางเมตรละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเลยไงเนี่ยถ้าจำไม่ผิดแล้วก็ก็เก็บมาได้แป๊บหนึ่งก็ไม่เก็บเพราะอ้างว่าผู้ค้าพวกนี้ผิดกฎหมายหรืออะไรเงี้ยซึ่งจริงๆก็เราก็พยายามเอาเขาขึ้นโต๊ะซะแก้ว่า ไม่ให้เกะกะกีดขวางกลับให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเขาไม่ใช่ปัญหาเลยนะฮะแล้วถามว่าจะให้พอแค่นี้มันเป็นไปไม่ได้ เมืองมันโตขึ้นตลอดตลอดพวกนี้มันต้องตาม นะครับมันถ้าตราบใดที่ กรุงเทพมหานครนี่ไม่ได้มีการดำเนินการเป็นรัฐสวัสดิการ ได้อย่าง สู่ยุโรปเนี่ยพวกนี้เขาก็ต้องอยู่เพียงแต่ว่าเราทำยังไง ให้เป็นการแก้ปัญหาที่มันยั่งยืนเท่านั้นเอง นะนี่เป็นแนวคิดเราต้องคิดใหญ่ไปเลยนะครับครับผมขอบคุณครับ